ความพิถีพิถันในการจัดสร้างเหรียญกฐินแรกของคุณณัฐ ที่เป็นประธานในการสร้างกฐินแรกของครูบาพันบท หรือพระอาจารย์ศุชีพ สุขิณโณ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 3 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ใช้เลข 6 เป็นสัญลักษณ์ ในวันศุกร์ วันอังคารใช้เลข 3 เป็นสัญลักษณ์ ตามตำราโบราณท่านกล่าวถึงวันคู่มิตรไว้ว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์เฉิมตรู พุธนงเยาว์ ศุกร์ปากหวาน อังคารรับเอา ราหูกับเสาร์คู่มิตรกัน เรื่องกำลังของวัน เลขคู่มิตรที่ดีคือเลข 36 ส่วนขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 เลข 11 คือราชาโชค ในความหมายตามโหราศาสตร์หมายถึงความโชคดี มักจะได้อะไรแบบฟลุกๆ ง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนลงแรง และในงานพุทธาภิเษกเหรียญกฐินแรกในครั้งนี้ ก็ได้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของท่านพระอาจารย์ศุชีพ สุขิณโณ บ่งบอกถึงนัยยะต่างๆ เกี่ยวกับวันเวลาตามหลักโหราศาสตร์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นวันมหามงคลอย่างยิ่ง และสิ่งที่เป็นความอัศจรรย์สำหรับการสร้างเหรียญกฐินแรกของท่านพระอาจารย์ศุชีพ สุขิณโณนี้ วัตถุมงคลเกจิอาจารย์หลายๆ ท่าน หากรุ่นไหนที่บล็อกเกิดการชำรุดแล้วทำให้เกิดมีเนื้อเกิน บนเหรียญในส่วนต่างๆ มักจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ซึ่งในการสร้างเหรียญกฐินของท่านพระอาจารย์สุชีพนี้ พอเริ่มปั๊มบล็อกก็ชำรุดทำให้เกิดเป็นรูปมวยผม จากนั้นจึงได้ทำการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ และได้ทำการปั๊มตัวอย่างเหรียญ ทุกอย่างก็ปกติดี แล้วก็ให้ทางโรงปั๊มทำการปั๊มต่อตามปกติ และในวันที่ 21 กันยายน 2568 ทางคุณณัฐได้เดินทางไปยังโรงปั๊มเพื่อจะตรวจสอบดูงานอีกรอบ แต่ทางโรงปั๊มได้ทำการปั๊มพร้อมซีลแพ็คลงกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณณัฐจึงทำการสุ่มตรวจโดยแกะกล่องสุ่ม จึงได้เห็นว่ามีเนื้อเกินเกิดขึ้นบริเวณคอด้านขวาของพระอาจารย์ แต่ครั้งนี้คุณณัฐไม่สามารถทราบได้ว่าเกิดขึ้นกี่เหรียญ เนื่องจากโรงปั๊มได้ซีลแพ็คเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางโรงปั๊มก็ได้แจ้งให้คุณณัฐทราบว่าในขณะที่ปั๊มก็ได้ทำการสุ่มตรวจเป็นระยะ แต่ก็ไม่พบเนื้อเกินอะไรเลย จึงทำการปั๊มต่อจนแล้วเสร็จ เจ้าของโรงปั๊มบอกกับคุณณัฐให้ทราบว่า ตั้งแต่ทำวัตถุมงคลมากว่า 30 ปี เป็นพันรุ่นก็ว่าได้ เพิ่งจะเคยเจอเหรียญพระอาจารย์สุชีพ แค่เริ่มปั๊มครั้งแรกบล็อกแตกก็ชำรุดเลย ปกติหากชำรุดก็อย่างน้อยต้องปั๊มเป็นหลักหมื่นเหรียญ นี่คือคำกล่าวของเจ้าของโรงหล่อที่จังหวัดมหาสารคาม และ เจ้าของโรงหล่อได้บอกว่าเขาไม่ได้ทำพิธีบวงสรวงในการปั๊มพระ เพราะเห็นว่าพระอาจารย์สุชีพยังเป็นพระหนุ่มอยู่ จึงเกิดปาฏิหาริย์บล็อกแตกถึงสองครั้ง จนครั้งที่สามพระอาจารย์สุชีพต้องเดินทางไปกดปั๊มด้วยตนเอง และทางโรงหล่อก็ได้ทำพิธีขออนุญาตในการปั๊มโดยการบวงสรวงบายศรีขึ้นมา จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้สามารถสร้างเสร็จขึ้นมาได้ตามที่ตั้งใจไว้ และเป็นเหรียญกฐินแรก เป็นรูปเหมือนพระอาจารย์สุชีพรุ่นแรกของวัดป่าโศกเทพสถิต ท่านใดที่มีความสนใจที่จะบูชาวัตถุมงคลรุ่นแรกของพระอาจารย์สุชีพ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่แจ้งไว้นี้นะครับ